ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวโปรแกรมมาโครลดแรงดีดนะครับ บนเว็บไซต์ VIP Pro ไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาสอนการตั้งค่ามาโครลดแรงดีดนะครับ เกม Apex นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันมาเล่นรีวิวล่าสุดด้วยนะครับสำหรับมาโครลดแรงดีดนะครับ ก็บอกเลยว่าสถานะปกติแล้วก็ไม่เคยโดนดักแบนเลยนะ ราคาอยู่ที่ 60 บาทนะครับ แล้วก็มารีวิวล่าสุดวันที่ 15 กรกฎาคมนะ ก็นี่ครับมาโครลดแรงดีดนะครับ ก็เลือกเล่นได้ 7 เกมเลยนะครับทำการกดสั่งซื้อคีย์ buy now ไปเลยนะครับ ก็จากนั้นเนี่ยไปหน้าจัดการคีย์หรือดาวน์โหลดนะ แล้วก็ไปหน้าล่าสุดเลยที่เราทำการสั่งซื้อคีย์นะครับ นี่แบบนี้ ก็ Ctrl C คัดลอกคีย์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเนี่ยเมื่อครบ 100%ก็ลากไว้ที่หน้าจอเนาะนะครับ อันนี้ก็โหลดตัวโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดคลิกขวาแตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์เหลืองออกมานะครับ แบบนี้นะ กดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมครับ กดข้อมูลเพิ่มเติมยืนยันการเรียกใช้เนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปสอนการตั้งค่าเบื้องต้นให้ละกันนะครับ กดจดจำรหัสเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ รหัสจะแยกจากเว็บไซต์ VIP Pro ไทยนะ ให้คุณเนี่ยมากด create account ใหม่นะครับนะ แล้วก็อีเมลนะครับ สามารถกำหนดได้เลย เป็นอีเมลของตัวเองอะนะครับ อย่างเช่นVIP Pro นะครับ XX คือกำหนดเองได้เลยอะทุกคนกำหนดเป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้นะครับนะนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะเป็น gmail gmail ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้อะนะครับ มันก็บอกว่า new account success นะครับ คุณก็ทำการกรอกที่สมัครไปเมื่อตะกี้อะครับนะ ก็ถ้าเมื่อกรอกถูกเสร็จสิ้นเนี่ย มันจะพาเรานะครับ เข้ามาหน้านี้ครับ แล้วคุณเนี่ยมาที่ด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ กดที่ลูกกุญแจนะ ทุกคนเห็นไหมลูกกุญแจด้านซ้ายล่างนะครับผม ก็คือตรงนี้ครับคีย์ก็คือที่เว็บไซต์ VIP Pro ไทยเลยนี่ ที่เราซื้อมาจำได้ไหมเนี่ยคีย์ตรงเนี้ยนะครับ Ctrl C มาแล้วก็มาวางนี้ แล้วกด Activate นะครับ มันก็จะมีเวลาบอกตรงนี้ตรวจจับนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมื่อขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับนะ คุณก็เลือกเกมนะครับเป็น Apex นี่เห็นไหมกดเข้าไปเลย แล้วก็ทำการเปิดเกมได้เลยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยรองรับทุกเมาส์นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ตัวละ 100 บาท 90 บาท เมาส์ไร้สายนะครับ ไม่มีแบรนด์เนมไม่มีอะไรเนี่ย สามารถใช้มาโครตัวนี้ได้แบบ 100%แล้วก็มาโครเราไม่เคยโดนดักแบนด้วยนะครับ ตั้งใจดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะสอนการตั้งค่าด้วยนะครับอ่ะกดอนุญาต loading นะครับ นี่เริ่มมาแล้วเห็นไหมอ่ะก็เปิดเกมเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็นะครับรู้ๆกัน เดี๋ยวไปห้องซ้อมนะครับ เราสอนเซตนะ เมื่อกี้ error นะฮะ อ๋อให้ run admin นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันต้อง run admin นะครับ คลิกขวาเรียกใช้งานในฐานะผู้ดูแลนะครับ ถ้าไม่ run admin โปรไม่ run ให้ด้วยว่ะ นะครับรอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคครับมาละห้องซ้อมเลยนะครับลงห้องซ้อมเลยนะครับจะ test ว่าตัวมาโครเรื่องดีดทำงานหรือเปล่านะครับนะ ก็เดี๋ยวสอนเซตสอนอะไรด้วยนะครับนะรีวิวการเล่นเดี๋ยวรอบหน้าละกัน นะครับอันดับแรกก็นี่เลยการตั้งค่า Automatic Weapon นะครับนี่ติ๊ก เปิดเลยอะนะครับขนาดหน้าจอนะอ่ะเดี๋ยวผมสอนเซตนะ ลงมาข้างล่างก่อน นะครับผมหลักๆเลยก็จะหยิบปืนที่ดีดที่สุดนะครับ แล้วก็ใส่ปลอก ให้ได้ดูกัน โอเคอันดับแรกนะครับเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในเกมแบบนี้นะครับก็ไปที่การตั้งค่านะครับไปที่วิดีโอนะคุณดูขนาดหน้าจอของตัวเองนะครับตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นแบบ บัตเตอร์เลทก่อนนะ นี่ครับ นะครับผมก็นะครับผมมาถึงนะครับเราไปที่การตั้งค่านะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอนะครับปรับให้ตรงกับ ในตัวโปรแกรมนะทุกคนก็จะเป็น2560นะครับ2560แล้วก็คูณ 1440 นะครับนะ แล้วก็นะครับวิดีโอเนี่ยปรับประมาณนี้เลยนะครับให้ตรงกับในเกมเรานะแล้วต่อไปครับคุณไปที่เมาส์และคีย์บอร์ดนะครับนะคุณมาดูตรงเมาส์นะครับตรงนี้นะ sens ตรงเนี้ย นะครับตรงนี้เนี่ยให้ปรับเป็น 5.0 นะครับนะ 5.0 ADS กดเข้าไปดูนะครับมันจะเป็น 1.0 นะหลักๆก็จะประมาณนี้เนี่ยเซตอยู่แค่2อย่าง นะครับ setup นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมา test ว่าตัว กด F2 เลยก็ได้นะครับ เนี่ยตัวปืนตัวจับนะครับเห็นปะ นะครับ ก็เดี๋ยวดูแบบไม่ macro ก่อนนะ อันนี้แบบไม่ macro นะครับทุกคนดูนะ ปืนโคตรจะดีดทุกคนดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับ นี่ นะครับพอเรากด F2 เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมใส่ scope ให้ดูด้วย ทุกคนดูความนิ่งดิ ทุกคนดูความนิ่งนะ ทุกคนดูความนิ่ง นะครับ คือตรงเป็น แบบว่า
Made it to the next level, one upgrade at a time.
นะครับก็คือเป็นมาโครอะนะครับใช้งานได้แบบ 100% นะ นี่ประมาณนี้ นะครับหลักๆก็คุณดูตรงเนี้ยเซตให้ตรงแค่นั้นพอนะครับเกิด error อะไรคุณก็กดตกลงแล้วก็ลองเข้าเกมมา test ดูว่าตัวมาโครเนี่ยทำงานหรือเปล่าวิธีดูนะครับ2จุดหลักๆนะครับนะ Apex ก็คือขนาดหน้าจอแล้วก็ mouse key ตรงนี้ครับปรับให้ตรงนะนี่กับ ADS ตรงนี้ครับ 1.0 นะก็นี่ 5 แล้วก็ 1.0 ประมาณนี้ครับ auto โอเคเนาะแล้วก็ถ้าคุณยิ่งใส่ปลอกใส่อะไรด้วยเนี่ย นับอย่างตัวนี้เนี่ยจะใส่ปลอกนะวิธีการเลือกโอ้ยโอ้โหเลือกแบบ auto เลยนะฮะเห็นปะ ก็ ประมาณนี้ละกัน ครับเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวทุกเกมนะครับสำหรับมาโคโรลังดีดนะ โคตรนิ่งดูดิ เชี่ยโคตรนิ่งจัด นะครับขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับประมาณนี้จ้า
Upgrades ready. Time to make.